รดน้ำขอพรอาจารย์ทวีศักดิ์ด้วยนะครับ
จริงๆเรื่อง สวัสดีปีใหม่เราก็สวัสดีกันได้นะฮะแต่ว่าขอพรนี่จริงๆเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าเราพูดตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย
ครับ
พรนั้นเกิดจากที่ตนเอง
อ่า
เป็นผู้กระทำ
ครับ
ไม่มีใครให้พรเราได้ถ้าเราไม่กระทำนะฮะ
ใช่คือ
ถึงแม้จะมีคำพูด ไพเราะเสนาะหูให้โชคลาภให้ความหวังให้อะไรก็แล้วแต่
อ่า ครับ
นะฉะนั้นเองก็เอาง่ายๆว่าเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องมี พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะฮะ
ครับ
นั้นเอง
อืม
การรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือรู้จักพระธรรมคำสอนนั่นแหละครับ
อ่า
จะเป็นที่พึ่ง
ครับ
ให้กับทุกคนนะฮะ
ขออนุญาตอาจารย์ทวีศักดิ์แก้ตัวแทนคนที่ขอพรคือไม่ได้คิดว่าจะต้องได้แต่ว่าเป็นสิริมงคลอาจารย์
นี่
<laughs> คือ
ก็ส่งความปรารถนาดี
อ่า
ต่อกันและกันนะครับว่า
<laughs> ใช่ใช่
เรื่องของ การดำเนินชีวิตนั้น แน่นอนแหละครับ
ครับ
มีทั้งสุขทั้งทุกข์
อ่า
คละเคล้ากันไป
ใช่ครับ
แล้วถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
ทุกข์จะมีมากกว่าสุขนะฮะ
ครับ อืม
ทุกข์จากที่ถูกบีบคั้น จากเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ
ครับ
แล้วก็เราก็มาซ้ำเติมความทุกข์ทางใจของเราเนี่ย
อืมอืม
ด้วยความที่ไม่พอใจ
ครับ
เพราะว่าเราเองเนี่ยอยากได้ต้องการสารพัดนะครับ
ไม่ได้ดั่งใจ เออ ครับก็คือไม่ได้ดั่งใจแหละอยากได้อยากมีแต่ไม่ได้ไม่มี
ไม่ได้ดังใจใช่ นี่เลยก็จึงเป็นที่มาผมอยากจะฝากอย่างนี้นะครับว่า
<laughs> ครับ
เทศกาลสงกรานต์นั้นก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่
อืมอืม
ในแต่ละสังคมแต่ละครอบครัว
ครับ
ก็จะได้ รื่นเริงเถลิงศกใหม่กัน
อืม
แต่ว่า ต้องเป็นไป อย่างมีเหตุมีผลตามอัตภาพ
อ่า ครับ
แต่ทีนี้ว่า ถ้าเรารื่นเริงเถลิงศก รื่นเริงกันอย่างชนิด ลืมหูลืมตา ไม่ลืมหูลืมตา
<laughs>
คืออย่างเงี้ย
ครับ
คือ เราก็เห็นใจนะครับว่าชีวิตแต่ละคนขณะนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ย
อ่าอ่า เออมันเก็บกดมันทุกข์อาจารย์
มันทุกข์ยากเดือดร้อนมากนะครับโดยเฉพาะการเป็นหนี้ใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
เงินไม่พอใช้
ใช่
แล้วขณะเดียวกันความต้องการอยากได้อยากมีอยากเป็นมันก็ยังมีอยู่
อ่า ใช่ครับ
แล้วเราเองก็ไม่สามารถที่จะ เลี้ยงชีวิต หล่อเลี้ยงชีวิตทั้งตนเองทั้งครอบครัว
อืม
ต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็เลยเป็นทุกข์ที่ ถาโถมเข้ามาโดยเฉพาะการเป็นหนี้ตอนนี้หนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ย้
อืม โอ ยทะลุเลย
ก็เกิน 90%
ใช่
นะครับ 90%เนี่ยถือว่าสูงมากแล้วมันก็หาก
ครับ
แต่ละครอบครัว
อืม
ไม่ ปฏิรูป แล้วก็ไม่พัฒนา
อืม
ในการดำเนินการใน หนทางหรือทิศทางที่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีปัญหามากขึ้น
อืมอืมแต่
ถ้าจะพูดจริงๆแล้วเนี่ยมัน
ครับ
เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ย รัฐสำคัญมากเลยนะครับ
อืมอืม
ตั้งแต่เรื่องการส่งเสริมให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง
ครับ อืม
แล้วก็การบ่มเพาะ ในชุมชนในสังคมในตั้งแต่โรงเรียน
ครับ อ่า
ในสังคมต่างๆแล้วรัฐจะต้องดูแลคนในสังคมไม่ให้มีการเอารัดเอาเปรียบ
ครับ
เนี่ยเราเห็นทุกวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องเช่นว่า อะไรฮะบุหรี่ไฟฟ้า
อ่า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 
ตอนนี้เนี่ย ทำขายถึงเด็กอนุบาลหรือเด็กประถมแล้วนะครับ
โอ้สีสันสดใสเลย
มีตัวตุ๊กตา
อ๋อ
นะฮะมีกลิ่นอะไรต่างๆ
ใช่ใช่
แล้วก็ขายอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเนี่ย
ครับ
ปล่อยให้มีการลักลอบ เข้ามาค้าขายได้อย่างไร
อืม
แล้วก็ปล่อยให้มีร้านรวงเป็นดอกเห็ดอยู่ใกล้โรงเรียน
ครับ
ได้อย่างไร
มันเป็นของผิดกฎหมายที่ search ปุ๊บขึ้นปั๊บมีขายโดยทั่วไปแล้วก็ใกล้ตัวเรา <laughs> เออผมก็แปลกใจเหมือนกันนะอาจารย์คือมันหาง่ายมากนะ
ใช่
<laughs> ทั้งที่มันผิดกฎหมาย
เรายังไม่ไปพูดถึงไอ้เรื่องอะไรฮะน้ำกระท่อมนะฮะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
พูดถึงยาบ้ากัญชาอะไรต่ออะไรอีก
เออ
แล้วก็อะไรฮะไอ้สถาน โคจรอ่ะ
อ่าอ่า
พวก ร้านบาร์เหล้าคาราโอเกะอะไรต่างๆเด็กต่ำกว่า
โอ้ โหตึมตึมเลย
เกณฑ์ก็ยังปล่อยให้เข้าไปเลย
ใช่ใช่โอ้ยิ่งเทศกาลสงกรานต์นะอาจารย์ไม่มีการควบคุมเลยละอืมตุ้มตุ้มตุ้มกันเลย
ใช่
เออ ครับจริงๆนะอาจารย์ทวีศักดิ์คือเวลาดูช่วงเทศกาลสงกรานต์มันเป็นวันหยุดยาวล่ะแล้วจริงๆคือตั้งแต่สมัยอดีตมาเนี่ยเราก็จะถือโอกาสกลับบ้านเดินทางกลับต่างจังหวัดไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปถือโอกาสทำบุญไหว้พระสรงน้ำพระกันแล้วก็เอาสิ่งดีๆกลับมาเพื่อเติมเต็มพลังใจให้เราหรือเอาง่ายๆครับอาจารย์ครับวันที่13เนี่ยที่เราบอกว่าเป็นวันมหาสงกรานต์จริงๆก็เป็นวันผู้สูงอายุด้วยวันที่14เป็นวันเนาก็เป็นวันครอบครัววันที่15เป็นวันเถลิงศกก็คือเปลี่ยนศักราชใหม่ให้ทำบุญสรงน้ำพระรับกำลังใจดีๆคือแต่ละนัยยะมันมีความหมายแต่ว่าเอาเข้าจริงๆคือตอนนี้เราเหมือนกับรื่นเริงอย่างเดียวนะอาจารย์เหมือนที่อาจารย์บอกอะเราเล่นกันสนุกเราลืมทุกข์
ก็
<laughs> เล่นให้ลืมทุกข์ไปอย่างเดียวแต่ลืมทั้งหมดที่มันเป็นนัยยะสำคัญของเทศกาลไปด้วย
แล้วการเทศกาลนี้ก็เป็นเทศกาลที่ไปทำบุญกันด้วยนะครับตามประเพณี
ใช่ใช่ใช่เออ
ในแต่ละท้องถิ่นทีนี้ เราก็เป็นชาวพุทธเพียงแต่ในนามเราก็เข้าใจว่า
ครับ
ไปวัด
อืม
แล้วก็
ไปขอ
ด้วยการทนุบำรุงพระพุทธศาสนานี่ก็เป็นหน้าที่ชาวพุทธอยู่แล้วนะครับ
อ่า ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจ
อ่า
เช่นเอาตั้งแต่ว่าไปกราบไหว้พระพุทธปฏิมา
อ่าอ่าอ่า
เราก็ไปอ้อนวอนไปขอไปอธิษฐานอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆ
ขอ ขอให้รวยขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ปัญหาหมดไปขอให้หนี้สินหมดไปคือพระช่วยไม่ได้นะอันเนี้ย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ยังไปมีวัตถุมงคลมีเครื่องรางของขลัง
ครับ
สะเดาะเคราะห์ตัดกรรมอะไรสารพัดอีก
เออ
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะครับ
ครับอืมอืม
ฉะนั้นถ้าไปกราบไหว้เราก็ไประลึกถึง
อืม
พระพุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณ
ครับ อืม
นะครับนึกถึงพระพุทธคุณอย่างไรครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ด้วยพระปัญญาคุณ
อ่า
ก็คือ อบรมบ่มปัญญามานับภพนับชาติไม่ถ้วนที่เรียกว่าสี่อสงไขยแสนกัป
ครับ อ่า
จนทศบารมีที่ เป็นพระพุทธ พระโพธิสัตว์10 ชาตินั่นนะครับ
ครับ
แล้วถึงได้มาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ
อืม
ได้มา ทรงตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณด้วยพระองค์เอง
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วในขณะเดียวกันพระธรรมคุณก็คือคำสอนที่ทรงตรัสรู้ถึงอริยสัจธรรมถึงความจริง
อืม
ที่ไม่ใช่ความจริงสมมุติอย่างที่เรา
ครับ
ติดยึดกันแต่เป็นความจริงแท้
ไม่ใช่ความจริงรวง อ่านั่นแหละคือเราเข้าใจผิดนะอาจารย์คือเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราเห็นมันเป็นความจริงแต่จริงๆมันเป็นความลวง
นะฮะ ใช่
อืม
ฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเราไม่ฟังพระธรรมเราก็จะไม่รู้ความจริงแล้วเราก็ไปด้วยความโลภ ไม่ได้มาก็โกรธแล้วก็ไปด้วยความหลงผิดอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ใช่
แล้วก็ฝากไว้
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ที่จะไป บูชาไปสะเดาะเคราะห์ตัดกรรมบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังอย่าไปทำ
อืมอืมอืม ครับ
แต่ถ้าเราจะไปทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเช่นว่า
อืม
เอาละบริจาคค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
จะไปถวายสังฆทานอะไรก็ทำไปเถอะ
อืมอืม
ไปทำบุญตักบาตรทำไปเถอะ
อืม
นะครับ แต่อย่าไปขอเพราะว่าถ้าเราทำด้วยโลภะอย่างนี้ไม่ได้บุญหรอกครับ
ใช่ๆคือทำเพราะอยากจะได้อะ
ทำไปด้วยความเห็นผิด
เออ คือพอเราไปทำบุญแล้วเราก็ทำบุญด้วยความคาดหวังอยากได้ทำ20 บาทขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างนี้มันก็จะไม่ได้บุญล่ะนอกจากมันจะไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วด้วยนะ
สำหรับผู้ที่ไม่ได้ไป เรียกว่าไปวัดไปทำบุญอะไรเนี่ย
ครับ
ท่านก็สามารถได้บุญท่านอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ
ยังไงครับอาจารย์
เช่นฟังรายการนี้เนี่ยที่มีการสนทนาธรรมตามหลักธรรมคำสอน
ครับ
ก็เป็นมงคลประการหนึ่งในมงคล 38ก็คือ
อืม ครับ
เป็นมงคลที่เกิดจากการฟังธรรมตามกาล
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วท่านก็จะได้พิจารณาไตร่ตรอง
อืม
แล้วก็เป็นบุญกิริยาวัตถุประเภทหนึ่งที่บุญสำเร็จที่เกิดจากการฟังธรรม
ครับ
ที่นำมาพูดนี้มาจากพระไตรปิฎกไม่ได้มา
อืม
นำมาจากที่ไหนหรือว่านำมาจากที่อื่นใด
ครับ
นี่คือพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืมอืม
แต่ในขณะเดียวกันนะครับว่า ถ้าเราฟังธรรม ด้วยดี
ครับ
ก็หมายถึงว่าฟังแล้วมีการพิจารณาไตร่ตรองด้วยความเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้น้อมนำประพฤติปฏิบัติ
อืม
ในทางที่สุจริตเป็นกุศล
อืม
มีการสำรวมกายวาจาใจ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เห็นประโยชน์แล้วเราก็ใช้ชีวิตคือพระธรรมคำสอนนั่นน่ะขัดจิตขัดใจขัดอกขัดใจผู้คนมากเหลือเกิน
อืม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 
เพราะว่าสิ่งที่ท่านทำไปเนี่ยทำไปตามกิเลส
ครับ อา
ทำไปตามโลภะ
ครับ
ซึ่งมันล้วนแล้วแต่สร้างความทุกข์ให้
อืม
นะครับฉะนั้น อยากจะฝากหลักธรรมประการนี้ไว้ด้วยว่า
ครับ
มีหลักธรรมคำสอนที่เรียกว่าสังคหวัตถุสี่นะฮะ
อา
คำว่าสังคหะก็คือสงเคราะห์
ครับ
วัตถุก็คือสิ่งที่สงเคราะห์สี่ประการ ประการแรกคือทาน
อา
ทานก็คือการให้
ใช่ครับ
จะให้ด้วยวัตถุสิ่งของ จะให้ด้วยวิชาการความรู้ให้หลักธรรมคำสอน หรือแม้กระทั่งการให้อภัยนี่ก็คือทานแล้ว
อืม ครับ
ถ้าไปถือโทษโกรธเคืองผู้อื่นไม่ให้อภัยท่านก็จะเป็นทุกข์
ครับ
แต่ถ้าท่านให้อภัยได้ ความรู้สึกขุ่นเคืองจิตใจความกัดกุ้มรำคาญใจ
อืม
มันจะค่อยๆหายไป
ครับ
อันนี้ไม่ได้ใช้จ่ายเงินเลยแต่ท่านก็ได้บุญ
อืมๆ ใช่ครับ ก็คือการเสียสละก็ได้แล้วอะการเสียสละการแบ่งปันนี่ก็เป็นทานแล้ว
นะฮะ ใช่ ใช่แบ่งปัน
ครับ
คือเรามีน้อยเราก็แบ่งปันตามกำลังเราไม่มีเราก็ไม่รู้จะแบ่งปันอะไรเราก็ออกแรงออกความคิด ช่วยเหลืออะไรต่างๆได้ทั้งนั้นอ่ะ
แบ่งปันความรู้ความปรารถนาดีได้นะอาจารย์
ไม่ต้องเป็นสิ่งของใช่
เออ
ใช่ไม่ต้องเป็นเงินไม่ต้องเป็นสิ่งของ
ครับ
เราไม่มี เรามีแต่แรงกาย
อืม
เราช่วยออกแรงได้
อา
หรือเวลาเขามี ปัญหามีอะไรที่จะต้องช่วยกันคิดช่วย คิด แล้วร่วมฟังมีส่วนร่วมแล้วก็ร่วมแสดงความคิดอันนี้ก็เป็นทานเหมือนกันแต่เราก็ต้องมีความรู้ด้วยนะครับ
ครับ อืมๆ ครับ
ประการที่สองก็คือปิยวาจา
อาพูดด
คำพูดที่น่าฟัง
ี อา
คำพูดที่น่าฟัง
อย่าไปหยาบคายก้าวร้าว
ทุกวันนี้ที่เรามีปัญหาเดือดร้อนกันมากก็คือ มันไม่ใช่คำพูดที่น่าฟังอ่ะมันเป็นคำพูดที่ด่า
อา ส่อเสียด <chuckles>
ใช่ นะครับ
ครับ
แล้วก็ในอะไรโลกโซเชียลแล้วครับ
อา
มีการทับถมมีการกล่าวหาโจมตี
อา อา
บูลลี่อะไรกันสารพัด
<chuckles> กันแนะกันแหนบุลลี <chuckles>
ใช่ ใช่นะครับ
ครับ
ประการที่สามก็คืออัตถจริยา
อา
ก็คือการช่วยเหลือ
ครับ
ผู้อื่นก็อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของว่า
อืม
เราช่วยเหลืออะไรไม่ได้ กรณีเรื่องการให้ทานเนี่ยนะครับ
ครับ
เช่นว่านะครับ เรา อยู่ตรงริมถนนแล้วก็มีผู้สูงวัย
อืม
หรือว่ามีผู้พิการต้องการช่วยเหลือไม่มีใครดูแล
ครับ
เราก็สามารถที่จะ ช่วยสงเคราะห์ได้นะครับ
อืมๆ
นำทางหรือว่านำพาข้ามถนนทางม้าลายหรือว่าขึ้นบันไดเลื่อนข้ามสะพานลอยอะไรก็แล้วแต่
ครับ
อันนี้ก็คือหัตถจริยาแต่ถ้าเรามีมากกว่านั้น
อืม
เราก็ช่วยกันได้มากกว่านั้นอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่โควิดเราก็คงเห็นนะครับสังคมไทยเราก็ช่วยกัน
ใช่ครับ อาๆครับ
ครับประการสุดท้ายก็คือสมานัตตา
อา
ก็คือการทำตนเสมอ
เสมอต้นเสมอปลาย
ไม่ใช่ว่าไปตีตัวเสมอนะครับทำตนเสมอมา
เสมอต้นเสมอปลายอา
ผู้ใหญ่ก็ต้อง ทำตนให้เสมอกับเด็ก
ใช่ครับ
ไม่ใช่มาเบ่งว่าเป็นผู้ใหญ่
อืม
อาบน้ำร้อนก่อนเจ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่เด็กก็เช่นเดียวกัน
<chuckles> เออๆครับ
ทำตัวเสมอกับผู้ใหญ่เนี่ย
อา
ต้องมีความเคารพต้องมีสัมมาคารวะนะครับ
ไม่ไปยกตนข่มท่านอย่างนี้ไม่ได้อ่า
ที่ ใช่สมานัตตาถ้าจะแปลความหมายจริงๆก็คือมีคุณธรรมความดีที่เสมอกัน
อ่าเขาเรียกศีลเสมอกัน
มีศีลด้วยกัน
<laughs>
ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยแล้วก็
ครับ
ใช้อำนาจบาตรใหญ่เบ่งข่มขู่ทับถมอะไรสารพัดเนี่ยไม่ได้
อืมอืม อืม
แล้วเวลาการให้ทานนี้ก็ไม่ใช่ว่าเช่นว่าให้ทานช่วยเหลือกันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าถือว่าตัวเองเป็นผู้เหนือกว่า
ครับ
แล้วก็ให้สักแต่ว่าให้
อืม
โยนให้ไม่ได้มีเจตนาที่ต้องการด้วยความเมตตาที่จะให้เขา
ครับ
กรุณาให้เขาพ้
ครับ
นความทุกข์ยากสงเคราะห์เขาอะไรต่างๆเนี่ย
อ่าอ่า
นะฮะ
ครับ
นี่ก็นำเรื่องอันนี้มาให้เป็นข้อคิดพิจารณาด้วยนะครับ
ก็ถือโอกาสในเทศกาลนี้แหละครับเอาสังคหวัตถุสี่นี่แหละเป็นธรรมะที่ใช้ปลอบประโลมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้ด้วยนะครับอาจารย์ครับขอบคุณมากๆอาจารย์ทวีศักดิ์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลครับนักวิชาการอิสระด้านการศึกษานะครับก็ถือโอกาสในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยครับรื่นเริงรื่นรมแล้วก็มีธรรมะเป็นเครื่องคุ้มครองจิตใจด้วยนะครับช่วงหน้าเราขอตีข่าวครับช่วงนี้ถือโอกาสลาคุณฟังไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
สภาความคิด